ล้อจักรยานไฟฟ้าไม่หมุนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม ล้อจักรยานไฟฟ้านะครับมอไซค์ไฟฟ้านะครับ
กี่โวลต์กี่วัตต์
สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้รุ่นฮิตนะ ของใคร
สองล้อ
มีปัญหานะครับ รุ่นนี้สองล้อนะครับ กล่องตัวนี้ นี่ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ของเดิม เอฟ ซี เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ปลั๊กมันจะไม่ตรงนะครับ ปัญหานะ ปลั๊กมันจะสลับกันอยู่นะครับ ระหว่างสายกลาง ของใครมีปัญหานะครับ ก็จะมีล้อ มีกล่อง มีสายกลาง มีคันเร่งนะครับ มีสี่อย่างนี้นะครับ ที่ที่สามารถ นำมาเช็คซ่อมรวมกันได้นะครับ ใคร อยากรู้ว่าเสียจุดไหนวันนี้ตามมาเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้กล่องเสียนะครับ ช่างได้เปลี่ยนกล่องแล้วนะครับ กล่องเสียของเดิมสาย B บวก B ลบเนี่ยละลายเลยนะครับ เพราะว่าพอเสียแล้วเขาจะเกิดอาการมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ พอมอเตอร์ไม่หมุน แต่ว่ากระแสไฟเขายังเข้าอยู่นะครับ กระแสไฟเขาเข้านะครับ เข้าแล้วเขาแช่นะ พอแช่แล้วมันไม่หมุนนะ มันก็สายไฟก็ร้อนนะครับ พอสายไฟร้อนก็ ก็ทีนี้มันก็จะทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับตัวมอเตอร์นะครับ นะทีนี้มาไล่สายกันเลย วิธีเปลี่ยนกล่องนะครับ ก็ให้สีตรงกันนะครับ สีน้ำเงินตรงน้ำเงินนะครับ เหลืองตรงเหลือง เขียวตรงเขียวนะครับ ชุด Hall Sensor นี่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แดงตรงแดง ดำตรงดำนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ พอเราต่อชุดนี้เสร็จแล้ว ทีนี้ มาต่อสายแบตเลยนะครับ สายแบตมีสามเส้นนะครับ มีดำนี่ก็คือ B ลบนะครับ แดงใหญ่ก็คือ B บวกนะครับ B บวกเส้นใหญ่นะ ส่วนเส้นเล็กสีแดงก็คือไฟเปิดสวิตช์นะครับ ก็เป็นไฟ ขั้วบวกเหมือนกันนะครับ แต่ผ่านสวิตช์มานะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ต่อ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เนี่ยจากสายต้นขั้วของ เอฟ ซี นะครับ สายชุดนี้นะ พอต่อแบตเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการ ให้เราทำการ เสียบสายเรียนรู้นะครับ ช่างก็จะ ใส่ขาตั้ง ก็ ตัวนี้ก็ สามารถ ประดิษฐ์ ทำเองได้นะครับ ตัวนี้นะ แต่เหล็กตัวนี้มันจะบางหน่อยนะครับ บอกไว้อายุการใช้งานมัน ก็จะไม่ค่อยดีมันเหล็กหนานะครับ ทีนี้พอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เสียบสายเรียนรู้เลยนะครับ สายเรียนรู้อยู่ตรงนี้นะครับ สีขาวสองเส้นนี้นะ ปลั๊กเล็กปลั๊กเดี่ยวนะครับ เสียบอย่างนี้ ถ้ามันหมุนถูกทางนะครับ มันหมุนถูกทาง แล้วก็เอา ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปต่อสาย สายคันเร่งนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มันหมุนทางเนี้ย มันไม่ถูกทาง มันไม่ใช่เดินหน้านะครับ เราก็เสียบอีก อ่า ถ้าทางนี้คือเดินหน้าถูกทาง เราก็เอาทางนี้นะ แล้วก็มาต่อตัวนี้เลย ต่อสายคันเร่ง สายคันเร่งมีสามสีนะครับ มีเขียวแดงดำนะครับ เขียวแดงดำ ตัวคันเร่งก็เหมือนกันนะครับ เขียวแดงดำนะ แต่ส่วนสายกลาง ตัวนี้จะเป็นชมพูกับ น้ำตาลดำนะครับ อ่ะเรามาเร่ง
ตัวนี้คันเร่งเสียด้วยใช่ไหมคะ
คันเร่งเสียด้วยนะครับตัวนี้
ช่างทองแจ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งนะ
เราก็เร่งเลยนะครับ อย่างนี้นะ
ตัวนี้คันเร่งที่ร้านเนาะ
นี่นะครับ ส่วนสปีดก็จะเป็นสีขาวสีเทานะครับ ขาวกับเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนหนึ่งสองสามให้นะครับ ขาวกับเทา ตัว ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สปีดนะ นี่นะครับ ขาวกับเทานะ ที่เข้ากล่องก็คือเส้นนี้ เห็นนะครับ จะเขียน จะเขียนให้นะครับว่าตัวนี้คือ เกียร์หนึ่งสองสาม ตัวนี้คือคันเร่งนะครับ เขียนให้นะ คันเร่ง คันเร่งนะครับ จะเขียนให้นะ โอเค คัน คันนี้จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็สายเบรกนะ สายเบรก สายไฟเลี้ยวประมาณนี้นะ เกียร์หนึ่ง สองนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ
พี่ทองจับไว้ด้วยค่ะ
หนึ่ง สองสามนะครับ
หันให้กล้องดูด้วยค่ะ สวิตช์อะตัวตรงสวิตช์
โอเคครับ ส่วนเกียร์หนึ่งสองสามถ้ามันสลับกันเราก็สามารถสลับสายตรงนี้ได้นะครับ แค่สายสองเส้นนี้นี้นะครับ ก็สามารถสลับกันได้ โอเคนะครับ ก็ เราสลับกันขาวสลับ เอเทานะครับ เทาสลับขาวนะครับ
แต่ถ้ามันถูกแล้วก็คือใช้งานได้
ครับ
สรุปว่าล้อนี้อะไรเสียบ้างคะ
ก็ล้อนี้ก็กล่องนะครับ กล่อง กล่องแล้วก็คันเร่งนะครับ
คันเร่งเอฟ
กล่องแล้วก็คันเร่งแล้วก็
ซีส่งมากี่อันคะ
คันเร่งส่งมาสองอันนะครับ
เสียหมดเลยเนาะ
ตัว นี้น่าจะเป็นตัวนี้เป็นตัวเดิม ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของใหม่ที่ เอฟ ซี ต่อนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของใหม่แต่มันไม่มีเกียร์นะครับ ช่างต่อไปให้ใหม่ มันจะมีเกียร์นะ
อ่าอันนี้ของที่ร้านเนาะ
อ่าการมีเกียร์มันก็เวลาออกตัวมันมันก็จะเป็นผลดีก็คือ เราสามารถออกตัว เนิบๆนิ่มๆได้นะครับ
ยกขึ้นหน่อยค่ะ
นี่นี่นะครับ ถ้ามีเกียร์นะ เราก็ออกช้าๆอย่างนี้ได้ พอเราวิ่งแล้วก็ใช้ความเร็วได้นะครับ โอเค ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วนสายก็ตรงนี้นะ บอกรายละเอียดนะ สายคันเร่งสีนี้นะครับ นี่ สายคันเร่ง สีนี้ สายเกียร์สีนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ เบรกนะครับ เบรกก็จะเขียนว่าเบรกให้นะ เบรก เบรก R เบรก L นะครับ เลือกเอาฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยว R ไฟเลี้ยว L ก็ เลือกเลือกเอาตามสัญญาณที่เราเปิดนะครับ เราเปิดมาถ้าเปิดซ้ายฝั่งไหนติดก็คือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ โอเคครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจ โอเคครับ ก็ฝาก ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ หรือฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ